สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับสู่รายการติวจีนง่ายๆ สไตล์พอดแคสต์ รายการที่จะทำให้เรื่องไวยากรณ์ยากๆ กลายเป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่ายค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้มานั่งอธิบายโครงสร้างไวยากรณ์แบบเดิมๆนะคะ แต่เราจะพาไปเรียนรู้ไวยากรณ์สำคัญของ HSK สี่ ตัวหนึ่ง ผ่านเรื่องเล่าสนุกๆของเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ไวยากรณ์ที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ 尽管 จุดๆๆ 但是可是仍然还是 ซึ่งแปลว่า ถึงแม้ แต่ หรืออย่างไรก็ตามค่ะ และเรื่องราวในวันนี้ก็เกี่ยวกับเจ้าหนุ่มน้อยเสี่ยวหมิง หรือเสี่ยวหมิง ที่รักการกินหม้อไฟมากๆเลยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยค่ะ แต่เสี่ยวหมิงก็ยังอยากกินหม้อไฟที่ร้านโปรดของเขาให้ได้เลยค่ะ ประโยคแรกค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมาก แต่เขาก็ยังอยากกินหม้อไฟค่ะ ในภาษาจีนเราจะพูดว่า 尽管天气很热，他还是想吃火锅。尽管天气很热，他还是想吃火锅。เห็นไหมคะว่า 尽管 ที่แปลว่าถึงแม้ว่า มาอยู่หน้าประโยค ส่วน 还是 ที่แปลว่าก็ยัง มาตามหลังค่ะ มันแสดงความขัดแย้งระหว่างอากาศร้อนกับความอยากกินของเขาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ พอเสี่ยวหมิงไปถึงร้านหม้อไฟ สิ่งที่เจอคือคนเยอะมากๆเลยค่ะ เขาต้องยืนรอคิวเป็นชั่วโมงเลย แต่ด้วยความที่ใจมันอยากกินมากๆ เขาก็ยอมรอค่ะ ประโยคที่สองค่ะ ถึงแม้ว่าคนจะเยอะมาก เขาก็ยังคงยืนรอคิวค่ะ ในภาษาจีนเราจะพูดว่า尽管餐厅里人很多，他仍然排队。尽管餐厅里人很多，他仍然排队。ประโยคนี้เราจะใช้คำว่า仍然ที่แปลว่าอย่างคง หรืออย่างไรก็ตามค่ะ เพื่อเน้นย้ำว่า ถึงแม้คนจะเยอะ แต่เขาก็ยังคงทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ก็คือการยืนต่อคิวค่ะ ในที่สุด เสี่ยวหมิงก็ได้ที่นั่งและสั่งหม้อไฟรสเผ็ดที่เขาชอบที่สุดเลยค่ะ แต่เขาก็รู้ว่าตัวเองไม่ค่อยถนัดกินอาหารเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ ประโยคสุดท้าย ถึงแม้ว่าหม้อไฟจะเผ็ดมาก แต่เขาก็กินอย่างมีความสุขค่ะ ในภาษาจีนเราจะพูดว่า
尽管火锅很辣，他吃得很开心。
尽管火锅很辣，他吃得很开心。
ประโยคนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถละคำว่า 但是可是 ออกไปได้ค่ะ ถึงจะไม่ได้พูด ก็ยังเข้าใจได้ว่ามันคือความขัดแย้งกันระหว่างความเผ็ด และความสุขที่เขาได้รับจากการกินค่ะ จากเรื่องราวของเสี่ยวหมิง เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้าง 尽管 แต่มีไว้สำหรับสร้างประโยคที่มีความขัดแย้งกันค่ะ 尽管 ใช้บอกเงื่อนไขหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้น แต่หรืออย่างไรก็ตาม ใช้บอกผลลัพธ์ที่ขัดแย้งกับเงื่อนไขนั้น ซึ่งเราสามารถใช้ 但是可是仍然 หรือ 还是 มาเป็นคำเชื่อมได้ค่ะ หวังว่าเรื่องราวของเซียวหมิงจะทำให้ทุกคนเข้าใจไวยากรณ์นี้มากขึ้นนะคะ อย่าลืมลองแต่งประโยคของตัวเองดูบ้างค่ะ เช่น 尽管我不太喜欢学习，但是我还是每天都做作业。ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยชอบเรียน แต่ฉันก็ยังทำการบ้านทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ ติวจีนง่ายๆสไตล์พอดแคสต์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ